สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีผลการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์โดยเป็นการฟาดแข่งกันของกลุ่ม A และ B ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาดูผลการแข่งขันกันครับ มากันที่คู่แรกเวลา 2 ทุ่ม อังกฤษเอาชนะอิหร่านไปได้ด้วยสกอร์ 6 ประตูต่อ 2 โดยอังกฤษได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮมนาที 35 บูคาโยชาก้าเหมา 2 ลูกในนาทีที่ 43 และ 62 ราฮีมสเตอร์ลิงนาที 46 มาคัสแรดฟอร์ดนาที 71 และแจ็คกริลิชในนาที 90 ส่วนอิหร่านได้ 2 ประตูจากเมดี้ทาโรมีในนาทีที่ 65 และจุดโทษในนาทีที่ 90 จบเกมอังกฤษเป็นฝ่ายคว้า 3 คะแนนไปครับ มากันที่คู่เวลา 5 ทุ่ม เนเธอร์แลนด์เอาชนะเซเนกัลไปได้ 2 ประตูต่อ 0 โดยเนเธอร์แลนด์ได้ 2 ประตูในช่วงท้ายเกม จากการทำประตูของโคดี้กักโปในนาทีที่ 84 ส่วนอีก 1 ลูกได้จากเดวี่คลาเซนในนาทีที่ 90 จบเกมเนเธอร์แลนด์คว้า 3 คะแนนไปครับ และคู่สุดท้ายเวลาตี 2ครับสหรัฐอเมริกาเสมอเวล 1 ประตูต่อ 1 โดยเกมนี้สหรัฐอเมริกาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากทิโมธีเวอาในนาทีที่ 36 ส่วนเวลมาตามตีเสมอได้จากจุดโทษของแกเรตเบลในนาทีที่ 84 จากผลเสมอทำให้ทั้งคู่แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนครับ เรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยกลุ่ม A จ่าฝูงเป็นเนเธอร์แลนด์มี 3 คะแนนเท่ากันกับเอกวาดอร์ ส่วนเซเนกัลและกาตาร์ยังไม่มีคะแนน โดยนัดถัดไปของกลุ่ม A จะเตะกันในวันศุกร์ที่ 25 โดยกาตาร์เจ้าภาพจะพบกับเซเนกัลและเนเธอร์แลนด์จะพบกับเอกวาดอร์ มาดูกันที่ตารางคะแนนกลุ่ม B ครับ จ่าฝูงอังกฤษมี 3 คะแนน ส่วนเวลและสหรัฐอเมริกามีทีมละ 1 คะแนน และอิหร่านรั้งท้ายของกลุ่มยังไม่มีคะแนน ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของกลุ่ม B จะเตะกันอีกครั้งในวันศุกร์ที่ 25 โดยจะเป็นเวลพบกับอิหร่าน และอังกฤษจะพบกับสหรัฐอเมริกา เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรทีมชาติชุด U21 กันครับ คู่แรกโปแลนด์เอาชนะตุรกีไปได้ 3 ประตูต่อ 2 จอร์เจียเสมอยูเครน 1 ประตูต่อ 1 สโลวีเนียเสมอบัลแกเรีย 0-0 และโครเอเชียเสมอออสเตรีย 1 ประตูต่อ 1 มากันที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปน มิรานเดส เอาชนะคาทาเกนา 2 ประตูต่อ 1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีก คู่แรกอินฮิวเลตเพตรอฟเอาชนะ FC ลวิฟ 1 ประตูต่อ 0 ส่วนอีกคู่เวเรสริฟแพ้ดินาโมเคียฟ 0 ประตูต่อ 1 มากันที่ผลฟุตบอลตุรกีดิวิชั่น 2 อัลเตสปอร์เอาชนะเกลนเคลอร์บิลิจี้ 1 ประตูต่อ 0 และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพ เชียงใหม่ ยูไนเต็ดเสมอระยอง FC 1 ประตูต่อ 1 ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับผลการแข่งขันของคืนที่ผ่านมา ส่วนวันนี้ก็มีโปรแกรมฟุตบอลโลกลงฟาดแข่งกันอีก 4 คู่ ส่วนโปรแกรมจะเป็นอย่างไรนั้น ทางเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ